อยู่เรือนพังยังดีกว่ามีทุกข์ ดีกว่าคุกหลายเท่าไม่เศร้าหมอง <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อีสานของแท้สิมากินข้าวแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาคนอีสานอีหลีอีหลีเนาะค่ะเนาะ <laughs> หนึ่งปลาสองตอนพ่อพี่น้องอืมแล้วก็นี่แจ่วตำเองเลยนะคะเออบ่ต้องสากสวยหรูหรอกพี่น้องกินอยู่ทงไฮทงหน้าอยู่เถียงเฮานี่ล่ะอืมกินอยู่ไสก็มีความสุขกว่าแต่บ่มันคลุกตารางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> มาบ่หลายยายห่างกินข้าวกับเอ่ออีนั่นนะคะเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้ะนึ่งปลาของเราเนาะค่ะเนาะของอีสานบ้านเฮาพี่น้องอืมตำแจ่วอืมไม่ต้องหยังดอกมากมากเลยอืมกินหยังก็แซ่บกินอยู่เฮือนเฮาพี่น้องอืมก็จะเนาะอืมหนึ่งปลาแหละของแซ่บของนัว <coughs> ช่วงนี้อีสานบ้านเฮาเขาสิมีปลาขอนพี่น้องอืมเขามีปลาขอนมีทงหน้านะพี่น้องเนาะอืมให้มีให้มีหน้าเขาก็จะเอาปลาขอนมากินมันสิมันเด้อพี่น้องอืมอืมจับจับลวกผักผักกระจอนบ้านเฮาอืมปลาช่วงนี้เป็นปลาที่มันที่แซ่บอีหลีพี่น้องข้าวใหม่ปลามันนี่แหละมันมีที่มาเด้อมันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคำคำนี้อีหลีพี่น้องอืมเขาไม่ปลามันภาคอีสานเฮาของแท้เลยอืมช่วงนี้ล่ะคุณปลาควรกันปลาก็สิมันแซ่บกว่าฤดูปกตินะพี่น้องเนาะนี่คือฤดูปลาแซ่บปลามันพี่น้องกินกันระวังกลางเลยเด้อไม่ต้องยังมากมายหรอกพี่น้องเฮาเป็นคนคนอีสานของแท้กินได้เบิดทุกสถานการณ์พี่น้องอืม บางเทื่อนี่สเต็กก็สู้บ่ได้เด้อาหารอีสาน <laughs> อากาศก็ดีพี่น้องอยู่ห้องไห้ท้องหน้า อยู่เถียงเจ้าของพี่น้องหมดเนี่ย อืม อยู่เถียงเจ้าของ คนอีสานเขาสิฮู้ดีนี่แหละช่วงนี้แหละ ประเภทนี้ก็มีเยอะแยะ บุญกฐินช่วงเนี่ยพี่น้อง กฐินวัดนั่นวัดนี่อืม ปลายฝนต้นหนาวเบิดแล้ว เริ่มล่ามมาแล้วล่ามเลยเลยหน้าฝนมาแล้ว อืม จะเข้าหนาวแล้วบัด มันเริ่มเย็นแน่แล้วเด้ ดูแลสุขภาพได้พี่น้องเด้ออืม <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่ามึงบอกอิหยังหลายแต่ <laughs> พี่น้องจ้าสไตล์ไปสไตล์มันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอ้ย อืม เขาว่ายามกินอย่าให้ปากว่าปากจังไหนล่ะก็เว้าไปนำสันตัวนอพี่น้อง อืม มันจังเสีย ได้อารัมภบทโอ้บ่แม่น <laughs> ได้ฟีลได้ฟีล <laughs> นะคะ สิบ่ให้ปากบ่ให้ติงบ่ได้ดอกพี่น้องอืม คนเฮามันบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้ออืม คนกับตูกับคนละคนเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม แต่ว่าแซ่บอีหลี ภูมิใจจะได้เป็นคนอีสานพี่น้องเอ้ย ของกินของอยากมืดบ่อยากเด้อพี่น้อง อืม บางเทื่อแก้วเนี่ยบ่ต้องจำนะพี่น้องคุยเอา อืมคุยเอา อืมโอเคนะครับ ฝากขึ้นฟ้าแล้วพี่น้อง เฮาก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกต่อ อืม ตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาอะล่ะ หืม เอาคุยจะค้ำมันกระดูก อืมคุยเอาอย่าจำบางเทื่อมันต้องแสบด้วยความคุยพี่น้องคุย <laughs> คุยอีสานของแท้มันต้องคุยอย่างเดียว <laughs> อืม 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 ผู้ลางคนก็สิหิวข้าวแล้วแม่นบ่ ไปหากินข้าวเด้อ <laughs> คุยอีกสักคำ อืมแซ่บฉบับอีสานเด้อค่ะเด้อ